ตัวท็อปน้องใหม่ล่าสุดเข้าแล้วนะครับผม SLR 3.5 นะครับปืนเจลไฟฟ้านะครับตัวนี้ระบบอะไรเนี่ยเท่ากับตัวท็อปเลย ตัวที่แพงสุดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้สู้ได้สบายนะครับบอกเลยแบบว่าสู้ได้แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับเป็นน้องใหม่นะครับก็คือรหัสน้องจะอยู่ที่รหัสเบอร์ 71 นะครับเพราะฉะนั้นเวลาหลังบ้านเนาะถ้าเรามาคุยกันเนี่ยบอกเบอร์ 71 นะครับจะได้เข้าใจกันเนาะแต่ก็แน่นอนจะพูดชื่อก็ได้นะครับ SLR 3.5 เป็นตัวน้องใหม่นะโอเค ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่านะครับอย่างแรกที่ต้องรู้เลยนะครับคือตัวนี้มี blowback นะครับก็คือเราทำการดึงตัวสะพานโหลดลูกตรงข้างหลังเนี่ยปุ๊บค้างไว้แบบนี้นะครับมันไม่โหลดลูกนะแล้วเราก็ปล่อยนะครับปกติตรงนี้จะเป็นที่โหลดลูกถูกต้องไหมตรงนี้นะทีนี้พอมันเปิดแล้วนะครับโบมันจะค้างแบบนี้นะเราทำการกดปุ่มฝั่งนี้นะนี่ปุ่มฝั่งนี้นะครับก็จะทำการตีโบกลับแบบนี้ปุ๊บสวยงามมากนะครับเวลาเรายิงเนี่ยโบก็จะทำงานแบบนี้เป็นโบลึกด้วยค่อนข้างสวยนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างสวยจริงๆนะฮะเรื่องต่อมาคือแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ 11 โวลต์ตั้งแต่แกะกล่องนะครับใครจะเอาตัวนี้ก็คือแบบไม่ต้อง add on เพิ่มนะครับก็แบตเตอรี่ 11 โวลต์ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลายิงรัวเนี่ยก็จะ รัวมากนะครับย้ำนะครับแบตเตอรี่ 11 โวลต์ไม่ได้ทำให้แรงขึ้นทำให้รัวขึ้นนะครับผมหลายคนเข้าใจผิดเนาะอันนี้ก็มาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ ซึ่งเฟืองตัวนี้นะครับเป็นเฟืองโลหะนะก็คือไม่ใช่แค่เฟืองอย่างเดียวนะเสื้อเกียร์ด้วยข้างในนะครับเป็นโลหะนะครับอย่างที่บอกเนาะข้างนอกมันเป็นพลาสติกนะแต่ว่าข้างในเนี่ยมันหนักเพราะอย่างนี้แหละก็คือมันเป็นตัวเสื้อเกียร์โลหะแถมเฟืองก็โลหะคือข้างในเนี่ยแทบจะเป็นโลหะหมดเลยนะครับมันเลยน้ำหนักนิดดีมากๆเลยนั่นเองนะครับเรื่องต่อมานะครับตัวนี้มีบอร์ดในตัวนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันมีบอร์ดทำไมฮะก็คือสามารถปรับโหมดได้นะครับปกติโหมดเราก็จะเป็นโหมด semi ใช่ไหมยิง นี่แล้วก็โหมด automatic แบบนี้นะครับ นะทีนี้ถ้าเราทำการปรับนะครับก็คือปรับไปที่โหมด safe นะครับกดตรงไกค้างไว้นะครับแล้วฟังเสียงให้ดีๆ น้องจะร้อง3ครั้งเราทำการกดอีก3ครั้ง1 2 3น้องก็จะร้องอีก3ครั้งนะครับทีนี้ปรับเป็นโหมด semi ดูนะครับโหมดจะเปลี่ยนไปนะครับจาก semi ที่ทีละนัดจะกลายเป็น โหมด binary นะครับก็คือกด1ออกลูกหนึ่งนะครับปล่อยออกอีกลูกหนึ่งนั่นเองนะครับดูนะ1 1นี่1 1นะครับเขาเรียกว่า binary นั่นเองนะครับทีนี้เราทำอีกรอบหนึ่งนะครับปรับเป็นโหมด safety กดค้างไว้นะครับแล้วรอฟังเสียง น้องร้อง3ครั้งกด4ครั้งรอบนี้4ครั้งนะ1 2 3 4ปรับเป็นโหมด auto นะฮะผมโหมด auto จะเปลี่ยนไปกลายเป็น โหมด burst mode นะครับก็คือยิงออกทีละ3ลูกนั่นเองนะครับก็ เดี๋ยวนะค่อนข้างเท่เลยนะครับทีนี้ลองเป็น binary อีกรอบหนึ่ง นี่นะครับก็คือเอาไว้แบบสำหรับลงสนามเนาะทีนี้เวลาเราใช้งานจริงๆอะส่วนตัวนะส่วนตัวผมชอบแบบปกติมากกว่าก็ปรับกลับได้นะครับกดค้างไว้ร้องปุ๊บกด3ครั้ง1 2 3ทีนี้ semi เราก็ เป็นปกติแล้วปรับอีกรอบหนึ่งนะครับกดค้างไว้ เมื่อร้อง 3 ครั้งแล้วกด 4 ครั้งครับ 1 2 3 4 น้องจะร้อง 4 ครั้งครับ แล้วก็ทำการปรับไปที่โหมด automatic น้องก็จะกลับเป็นโหมด automatic เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ค่อนข้างเท่เลย อีกอย่างนะครับที่เท่มากคือ magazine นะครับ อย่างที่เห็นเลยน้องเป็น magazine แบบ โปร่งแสงนะครับ ก็คือจะใสๆหน่อยเห็นไหมจะแบบโอ้สวยงามนะครับมีสปริงอะไรให้เห็นแบบนี้เลยนะครับ และยังไม่พอน้องเป็น magazine แบบโหลดอัตโนมัตินะครับ เนื่องจากมันมีบอร์ดเนาะก็คือใส่เข้าไปปุ๊บ ปั่นลูกเองเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างดีนะครับว่าปกติเนี่ย magazine ตัวอื่นนะจะมีมอเตอร์นะครับอยู่ด้านล่างนะครับทำให้เวลาเราใส่ลูกลงไปเนี่ยน้ำที่ลูกค้าอาจจะกรองออกไม่หมดเนี่ยมันอาจจะไปโดนตัวมอเตอร์ทำให้ขึ้นสนิมหรือช็อตและพังได้นะครับ ตัวนี้เลยทำการ แก้เกมใหม่เลย เอามอเตอร์ไปอยู่ด้านบนหมดเลยนะครับ ก็ทำให้มันทำไมฮะ โหลดได้เลยเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรอนานนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ขออนุญาตรีวิว magazine อย่างเดียวก่อนนะครับ เวลาเติมลูกนะครับ มันจะไม่เหมือนคนอื่นเขา คนอื่นเขาเนี่ยจะทำการเปิดฝาถูกต้องไหมอันนี้จะเปิดที่ตูดนะครับ มันโดยการจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มกดนะครับ กดเสร็จแล้วทำการสไลด์ฝาด้านบนเนี่ยไปทางด้านซ้ายนะครับ หรือขวาก็ได้นะครับ ที่สไลด์ได้ สมมติด้านนี้คือด้านซ้ายผมนะครับ ขวาคุณผู้ชมเนาะ สไลด์ปุ๊บตัวสปริงเนี่ยจะทำการดีดออกมาแบบนี้นะครับ เอามือดันไว้ด้วยนะ ไม่งั้นมันก็บุ้งออกไปเลยนะฮะ นี่สปริงแบบนี้นะครับ แล้วทำไงต่อฮะทำการเติมลูกลงไปในนี้นะครับ เติมลงไปเลย อันนี้เป็นกระสุนเจลแข็งนะครับผม อ่ะ ผมเติมใส่ลงไปนะครับ แนะนำเป็นกระสุนเจลแข็งขึ้นไปนะครับ ไม่แนะนำเป็นลูกแบบอื่นนะครับ ใส่ได้นี่ประมาณนี้นะครับ จริงๆใส่ได้น้อยกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เกิดจากอะไร เพราะว่ามันมีสปริงด้วย ถ้าเราทำการใส่เยอะกว่านี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัว magazine เนี่ยมันก็จะโดนบี้โดยตัวสปริงแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันอาจจะทำการพังได้นะหมายถึงว่าลูกกระสุนน่ะมันอาจจะเละแตกกระจายเลยก็ได้นะครับ ทีนี้เราทำไงครับ พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ดันลงไปนะครับ แล้วก็ทำการนะครับดันเนี่ยอันเนี้ยค้างไว้นะครับ ให้มันปิดอยู่ให้มันสนิทค่อนข้างยากนะ อาจจะใช้แบบ2มือหน่อยนะครับ แล้วก็ดันไว้แบบนี้ แล้วก็นี้มานะครับค่อนข้างยากเลย แล้วก็อันนี้นะครับสไลด์ปิดฝานะครับ คือมันเป็นตัวที่ออกแบบมาดี แต่ว่าเติมลูกค่อนข้างยากนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ใส่ได้ประมาณนี้นะครับ ลองนับดูแล้วประมาณ 100 เกือบ 200 ลูก 150 ประมาณนี้ได้อยู่นะครับ ลองดูนะครับ ถ้ามันได้เต็มเลยอ่ะทำได้ไหมได้นะ แต่กระสุนเนี่ยต้องมีความแข็งประมาณหนึ่งนะครับ ต้องเป็นพวกแข็งสุดอ่ะ แข็งโคตรอ่ะจะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้พวกแบบธรรมดานะ เบละกระจุยเลยตรงนี้เลยนะบี้เบละเลยอ่ะพอเราใส่ไปเข้าไปนะครับ แม็กจะโหลดเองอัตโนมัติ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการพร้อมยิงได้แล้วนะครับ เรายิงได้เลย เห็นไหม ก็คือทำการยิงได้เลยนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับจะมีความแรงนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูเลยดีกว่าเนาะอ่ะลองวัดความแรงดูนะคุณผู้ชมไป มันเร็วมากจนเครื่องวัดไม่ทัน หมดแล้วลูกหมดแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวลูกหมดแล้วนะครับตัวนี้ทำการวัดแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 245 FPS นะครับแล้วก็มีขึ้นไปถึง206 250 ก็มีนะครับก็มีนะครับก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับค่อนข้างแรงเลยถือว่าเป็นมาตรฐานแล้วกันเนาะราคาระดับนี้นะแต่ทีนี้ใครที่อยากได้แรงกว่านี้นะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะครับทำการอัพสปริงได้นะครับแต่ว่าตัวนี้อัพสปริงได้อยู่ที่ประมาณสัก290 FPS ถึงเกือบ300นะครับไม่ถึงนะหรืออาจจะถึงบางนัดอะไรเงี้ยได้นะครับได้ถ้าเอาสปริงที่แข็งกว่านั้นนะครับพวกที่ทำได้350 360 ขึ้นไปอะไรเงี้ย ตัวกระบอกสูบรับไม่ไหวนะครับเสี่ยงที่กระบอกสูบจะแตกได้เพราะฉะนั้นแนะนำแค่นี้นั่นเองนะครับผมทีนี้ในช่วงท้ายแล้วนะอันนี้คือรีวิวจบแล้วนะทีนี้เป็นรีวิวเพิ่มเติมนะครับก็คือตัวนี้ไม่มีรางอะไรให้เลยนะครับตัวรางไม่มีเพราะฉะนั้นจะใส่เลเซอร์ไฟฉายไม่ได้นะครับถ้าเราต้องการใส่ล่ะทำไงนะครับให้ทำการตัวรางเสริมนะครับซื้อไปเพิ่มนะครับติดไปเพิ่มนะครับแล้วก็ถึงจะใส่เลเซอร์ได้สุดท้ายแล้วเกือบท้ายสุดนะครับก็คือตัวนี้นะครับมีพันท้ายที่เป็นแบบมาตรฐานเนาะก็คือเราสามารถถอดพันท้ายออกแล้วก็ทำการเปลี่ยนพันท้ายแบบอื่นได้นะครับเราจะไปเปลี่ยนพันท้ายเป็นแบบเหมือน SLR เป็นเหมือนตัวอื่นๆนะครับถ้ามีก็ทำการเปลี่ยนได้ซึ่งที่ร้านผมก็มีอยู่ประมาณ6แบบเนาะก็ทำการเปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้นะครับก็ซื้อเพิ่มไปได้เนาะแล้วก็ตรงนี้มีรางมาตรฐานให้เราไปใส่ตัว scope ได้ holo ได้นะครับผมก็ตรงนี้มีศูนย์หน้ามีรางให้นะครับแต่ว่ารางระหว่างเนี้ยไม่มีนะรางตรงนี้ไม่มีเลยเราจะมาใส่ PEQ ใส่ d b e l เพิ่มไม่ได้นะครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับตัว SLR 3.5 นะครับตัวน้องใหม่นะครับตัวท็อปเลยนะคือท็อปจริงๆนะตัวนี้คือสเปคอะไรเนี่ยเท่ากับพวกตัวพี่ๆเขาเลยนะค่อนข้างดีมีบอร์ดมีอะไรด้วยนะครับผมใครที่สนใจนะครับตัวนี้นะอ่านที่คอมเมนต์นะครับอ่านก่อนลองอ่านคอมเมนต์ก่อนหรือกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย